สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Dragon Ball Dokkan Battle อีกเช่นเคยผมนะ ครั้งนี้เราจะมาเปิดกาชาใหม่กาชา สอง แอล อาร์ ใหม่จากตัวแทนจักรวาลเจ็ด แอล อาร์ Android สิบเจ็ด แล้วก็ Freezer ครับผมนะ แต่จริงๆแล้ว Android สิบเจ็ด มันก็อยู่ทั้งสองการ์ด แอล อาร์ นั่นแหละ <laughs> เออก็จะเรียกว่า แอล อาร์ สิบเจ็ด ทั้งสองก็ได้ครับผมนะ ต้องขออภัยที่เสียงผมหงืดๆไปหน่อยผมเพิ่งตื่นครับผมนะ อืม แล้วก็การมาของกาชานี้ก็เป็นการมาของกาชาที่สามารถใช้ตัวที่เราเก็บมาตลอดเพื่อเปิดได้ผมนะ คือตัวสีรุ้งนั่นเองไอตัวเนี้ยผมนะเออตัวที่ทุกท่านเก็บมาตลอดโดยไม่รู้ว่าเอามาทำอะไรได้ผมนะ ตอนนี้เมื่อกาชาใหม่มามันสามารถเอามาเปิดได้ผมนะ โดยมันติใช้ห้าตัวนั่นเองอ่าฮะ ไม่เพียงแต่เอาตัวนั้นมาเปิดกาชาใหม่ เรายังสามารถเอาตัวไปเปิดพวกอัตตาเห็นแก่ได้หรือว่าเบต้าบูได้ด้วยครับผมนะ อันนี้ยังไม่ครบ รู้สึกว่าจะครบตอน part สามนี่เราเพิ่งจะถึง part สองเองอยู่ปะ ใช่ป่าวะ หรือว่ามัน part สามแล้วผมไม่ค่อยแน่ใจ แต่ผมยังไม่เก็บไม่ครบเลย เดี๋ยวค่อยเก็บไปผมนะจาก mission รายวันอะไรก็ค่อยเก็บไป อันนี้ก็ยังไม่ครบเลยแป๊บหนึ่งมันคืออะไร อันนี้เดี๋ยวเออเดี๋ยวเข้าเนี่ย <laughs> ครับผมนะ ประเด็นก็คือผมอ่ะโคตรอยากจะเปิดแค่กาชาใหม่เว้ย แต่ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือผมเปิดแทบตายบันติไปไม่รู้กี่รอบ ผมก็ยังไม่ได้หานี่ที่ผมนะ แอล อาร์ อัตราเห็นแกได้โคคู มันไม่ยอมออกให้ผมนาที จนผมได้ข้างตู้มาจะจะครบแล้วมั้งเนี่ย เออ จริงๆนะผมได้ข้างตู้ทุกตัวยกเว้นโคคู เออ เดี๋ยวอัปเดตหน่อยหลังไมค์ผมไปนั่งฟาร์ม ผมไปนั่งเปิดผมได้อะไรมาแล้วบ้าง ผมได้ตัวนี้แล้ว อืม ได้บูมาปลดล็อกเส้นทางแล้ว โกฮันก็ปลดล็อกเส้นทางแล้ว ตัวนี้ก็ปลดล็อกเส้นทางแล้ว ตัวนี้ปลดล็อกเส้นทางแล้ว ตัวนี้ปลดล็อกเส้นทางแล้ว หลายๆตัวข้างตู้ผมปลดหลายเส้นทางมาก ตัวนี้รู้สึกจะได้มาสองตัวปลดล็อกเส้นทางหนึ่งอัน ตัวนี้ดีมากนะ พอ อี ซี เอ แล้วเก่งมาก ผมแนะนำให้ใครได้ตัวนี้ทำเลย ผมนี่ทิ้ง แอล อาร์ ตัวสีแดงทิ้งเลยเมื่อได้ตัวนี้มา <laughs> แม่งเก่งเกิน เออ ตัวนี้ผมก็ได้แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูก็ได้พวกข้างตู้ แอล อาร์ อัตราเห็นแกได้ ผมได้ไปแล้วกี่เส้นทาง เริ่มจาก แอล อาร์ จอมันบู ผมได้ไปแล้วสองเส้นทาง ก็ <laughs> เท่ากับว่าผมได้สามตัว ใช่ แม่งไม่ออกจนบูผมได้สามตัวแล้วผมเนี่ย แล้วก็ แอล อาร์ โคเฮง แอล อาร์ โคเฮง ไปไหนวะเนี่ย หรือตูตาทัว โทษทันเพิ่งตื่นเบลอ อ๋อนี่ไง เออ ตัวนี้ก็ปลดล็อกอีกสามตัวเช่นกันครับผมนะ คือ แอล อาร์ ข้างตู้แม่งผมได้อย่างละสามตัวแล้วอะไออัตราเห็นแกได้ตัวหน้าตู้แม่งยังไม่ยอมออก ตัวละนาจิตตัวนี้เก่งมากครับผมนะ ผมใส่สติกเกอร์ไว้ด้วยอย่างสวย <laughs> ปลดล็อกหนึ่งเส้นทางถ้าได้เพิ่มก็ก็จะดีก็ไม่ว่ากันอืม เนี่ยจนผมเปิดได้ตัวอื่นหลายตัวมากคือผมแทบไม่ได้เปิดเบต้าเลยหลังจากได้เบต้ามาผมเลยอยากกลับไปเปิดเบต้าแต่ติดว่าต้องเอาแม่งให้ได้เนี่ยแล้วแม่งก็ไม่ออก คือผมก็ไม่ได้แคร์ขนาดนั้นแต่ตัวมันเก่งไงตัวมันเก่งจนต้องเปิดให้ได้ ผมถ้าพูดถึงความอยากได้นะอยากได้ตัวอื่นมากกว่าอีกแต่แม่งเก่งเลยต้องพยายามเก็บให้ได้อะไรอย่างนี้เซ็งเป็ดผมไม่อยากจะเปิดเอาตั๋วฟรีที่ได้มามาเปิดแต่กาชานี้แต่เพราะผมแม่งยังไม่ได้ตัวนี้ดังนั้นผมเลยต้องแบ่งตั๋วมาเปิดไอ้ห่านี่ รู้สึกแค้นมากที่ผมทำไม่ได้สักทีเปิดหาแม่งไม่เจอสักที อย่างแย่ข้อดีก็คือผมได้ข้างตู้มันซึ่งข้างตู้มันก็เก่งอยู่มันก็ทำให้ทีมผมตอนนี้เก่งขึ้นเยอะแต่ว่าผมอยากจะไปเปิดตู้อื่นบ้างแล้วแม่งเอ้ยอ่ะไม่เป็นไรบ่นมาเยอะแล้วก็มาลองเดี๋ยว ตั๋วอ่านี่คือกาชาเปิดตั๋วใช่ไหม คลิปเปิดตั๋ว ผมจะเปิดไอ้นี่สองรอบก็แล้วกันถ้ายังไม่ได้ผมจะไปเปิด แอล อาร์ แล้วยังไงผมก็อยากจะลองเปิดตัวใหม่ คือถ้าให้พูดตามตรงสเกลพลังของตัวใหม่เทียบไอ้สองตัวโกคูอัตไตก็ได้กับเบต้าอีโว ไม่ได้เลยผมเนี่ย <laughs> เออความสามารถมันนี่ไม่ได้เก่งเท่าอันนั้นนะผมเนี่ย มันเป็น แอล อาร์ เหลือง แต่ว่ามันก็เก่งมันก็เก่งเพียงแต่ว่ามันเทียบกับไออัตตาเห็นก็ได้กับเบต้าไม่ได้เท่าแค่นั้นเอง โดยส่วนตัวผมอยากได้ตัวนี้มากแม่งหล่อดีภาพการ์ดเออ ความสามารถมันก็โอเคมันก็เก่งแหละเพียงแต่ว่าข้างตู้ค่อนข้างกังแต่ก็มีลุ้น แอล อาร์ ตัวอื่นด้วยผมเลยอยากจะเปิดอันนี้ แต่ต้องมาเสียเวลาเปิดไอ้นี่ก่อนขอสักสองอันถ้าสองอันยังไม่ได้ผมจะไปเปิดอันนี้ผมอยากจะเปิดผมอยากจะลองของใหม่ผมรู้ว่าไอ้นี่เก่งกว่าเก่งที่สุดแต่ผมอยากได้ของใหม่ <laughs> ตัวเหอของใหม่เคปะโอเค ผมอยากจะรู้ว่า มันจะประมาณไหนเรามาเริ่มลองเปิดจากตาเห็นก็ได้ก่อนแล้วกัน สองครั้งพอได้ก็ได้ไม่ได้ผมจะลองเปิดอันใหม่แล้ว <laughs> คือมันไม่ได้ทันทีผมไม่รู้ผมเปิดไปเท่าไหร่ จำได้ว่าเหรียญแดงผมมีพันหนึ่งตอนก่อนหกปีตอนนี้เหรียญแดงผมพันสามแล้วก็ยังไม่ได้ แน่ ตัวนี้มันก็โอเคนะพอผมไปเล่นในด่านยาวๆมันก็เก่งใช้ได้อยู่ค่อนข้างจะแรง ด่านสั้นๆนี่เฉยๆแต่ว่าด่านยาวๆตัวนั้นเก่งใช้ได้อุ้ยได้ แอล อาร์
シャイニングスター綴れば。
What ตัวมันดีอย่างงี้เหรอ เฮ้ยได้ตัวนั้นแล้วก็ได้ แอล อาร์ เพิ่มด้วยเหรอ ข้อเสียอะไรรู้ไหมมึงก็ยังไม่ให้อัตไตแกได้กูสักทีเนี่ย จน แอล อาร์ โกฮังจะลุ้งแล้วเนี่ย <laughs> เปิดมาได้สองครับผมนะฟีเจอร์หนึ่งในนั้นคือ แอล อาร์ ประเด็นคือดวงดีมากแต่ตุ๊กก็ยังไม่ได้อัตตาสักทีเนี่ยแม่ง <laughs> คือตอนนี้ผมได้ แอล อาร์ ก็รู้สึกเฉยๆแล้วอ่ะเพราะแม่งไม่ออกจริงๆเว้ยผมไม่เข้าใจทำไมมันมันแค้อะไรกูนักหนาวะ <laughs> ดูเข้าใจว่าตัวอาจจะเกลียดโคคูไปบ้างแต่ก็ไม่นึกว่ามันจะไม่ให้ผมขนาดนี้ <laughs> โอ้ เบโตผมนะ เฮ้ย ตั๋วมัน rate drop ดีเว้ย หรือเป็นแค่ผมคนเดียววะ รู้สึก rate drop มันดีขึ้นมาเชียวเนี่ยดูเปิดเพชรแทบตายไม่ค่อยจะ drop พอเปิดตั๋วทีม rate drop ดีขึ้นมาเชียวอัตราได้ไหมกูได้ไปเปิดกาชาอื่นบ้างกูอยากเปิดกาชาอื่นมากบอกตามตรง มัวแต่เปิดมันทั้งวันทั้งคืนมึงมาอะไรนักหนาเนี่ยโคคูบู <laughs> จะเอาให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ได้ใช่ไหมน่าจะเกือบครบแล้วมั้งเนี่ย แค่นั้นเหรอสำหรับเบโต เบโตแอนิเมชันออกมาได้ตัวนี้ อ่าโอเคตัวแดงนี่มันเท่าไหร่แล้ววะ น่าจะยังไม่ร้อยมั้งน่าจะขาดอันหนึ่งไอ้ตัวแดงนั้น ก็คงได้ใช้แล้วมั้ง <laughs> เนี่ยเออได้มาอีกสองตัวซะงั้นอ่าผมก็ปลดนี่ แล้วก็ปลด บนนี่ แม่งเอ้ยได้ แอล อาร์ เหมือนจะไม่ผมอยากจะเปิดอันใหม่มั่งอ่ะเออผมขอไปเปิดอันใหม่ก่อนแล้วกัน ผมขี้เกียจเปิดไอ้กาชาอัตตาเห็นแกได้เวแล้วแม่ง ขี้เกียจต้องมานั่งหาแม่งคนเดียวผมอยากจะลองของใหม่บ้างผมเปิดนี่เลยแล้วกันนะ fuck this shit เดี๋ยวดูก่อนว่าโอเคไหมถ้าผมได้ แอล อาร์ สิบเจ็ด Freezer ผมเลิกเลยนะผมอยากได้แค่ตัวนั้น มาอีกแล้วเหรอไม่ rate drop มันดีจังว่าตั๋ว rate drop ตั๋วมันดีหรือว่าผมดวงดีเองอันนี้ไม่แน่ใจ คือได้ feature ทุกครั้งที่เปิด แต่นี่คือเดี๋ยวนะ ถ้าได้เบโต้กาชานี้มันก็ต้องได้ แอล อาร์ เลยดิ ใช่ไหมมันคงไม่ได้ข้างตู้เนาะ โอ้ shit ผมจะได้เลยเหรอ โอ้โอ้ยตัวอันดีโอเคโอเคโอเค ความเครียดที่ไม่ได้อัตราเห็นแกได้หายทันทีผมนะผมกำลังซุ่มทำทีมจักรวาลหกก็รู้กันอยู่ผมชอบเคฟ้าแดงได้ตัวนี้มานี่สุดยอดมากเยี่ยมช่วงนี้อีเวนต์คุณเธอมีอยู่ด้วยทำให้เก็บเหรียญได้ง่าย สุดยอดโอเคได้ แอล อาร์ เคฟ้าเอ้ยเคลแอนคาลิฟูล่าเยี่ยมมาก พอเยี่ยถึงได้อยากเปิดกาชา แอล อาร์ ผมนะพอจะมีลุ้นพวกนี้ได้ แอล อาร์ สาวๆเยี่ยมโอเคช่างหัวตันแกได้ผมได้สาวๆแล้ว โอเคต่อเลย <laughs> rate มันดีหรือว่าดวงผมดีเปิดทุกครั้งได้แต่ตัวดีๆเออคือถ้าผมไม่ยึดติดไกด์อัตราเห็นแกได้นี่ ผมว่าดวงผมดีมากเลยเนี่ย สิบเจ็ดมาไม่ใช่เหรอสิบเจ็ดมา แอล อาร์ มาด้วยไหม นบน่าจะเกลือแหละ <laughs> ดวงดีเกินแล้ว แต่แม่งผมก็ยังไม่ได้อัตราเห็นแกได้สักทีผมไม่เข้าใจมันแค้นเลยนั่งไหน ผมก็ด่ามันมาตลอดทั้งปีก็สมควรอยู่มั้ง <laughs> ด่าแม่งอัตราเห็นแกได้ เฮ้เอามาอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะดู มันติดสุดท้ายผมจะกลับไปเปิดอัตราเห็นแกได้อีกรอบ ยังไงก็ต้องเอามันให้ได้ก่อนที่มันจะไปอ่ะเพราะแม่งโกงจะเอามันเพราะมันโกงแค่นั้นแหละ นี่ มันจะช่วยผมผ่านหลายๆด่านได้ ถ้ามีมัน โอ้ ได้ เอ เอส อาร์ เนาะ ได้อะไรอ่ะ อู้ ตัวอะไร กัง <laughs> เฉยๆ ปล่อยไป ดวงผมคงหมดแค่นั้นแล้วมั้ง โอเค ถ้างั้นผมก็มันติสุดท้ายของตั๋วแจกนี้ผมจะไปเปิดอัตไตก็ได้อีกรอบผมเนี่ย ผมได้ แอล อาร์ จากกาชานี้แล้ว ถือว่าโอเค เป็น แอล อาร์ ที่ต้องการด้วย เฮ้ๆสาวๆ แอล อาร์ สาวๆ ใครบ้างไม่เอา โอเค ถ้างั้นก็มา อัตตาเห็นแกได้ ดวงกำลังมา เปิดไอที่เราต้องการก่อน อืม มากันหลายคนเหลือเกิน You are number one come on เบโตบลู ไม่บูเลยวะ รอบนี้ที่ผมเปิดมาผมไม่เคยได้ Animation แอล อาร์ Beto Blue เลย ทั้ง หก ปีที่ผ่านมาที่เปิดมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนแม่งมาเนี่ย ไม่เคยได้ Animation แอล อาร์ Beto Blue ไม่เคยได้เซโน ไม่เคยได้อะไรที่โคตรแหลมเลย Come on ได้จากตัวแล้วจบเลยทีนี้พอได้เพชรอะไรไม่ได้ไปเปิดอย่างอื่นมั่ง ตูได้อะไรตูต้องได้อะไรตูได้อะไร โอ้ยมึงอีกแล้วเนี่ยผมร้อยเปอร์เซ็นต์ในหานี่แหละ ผมว่าผมร้อยเปอร์เซ็นต์ในหานี่แหละแม่ง drop โคตรบ่อยเลยเอามาทำไมนักหนา ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมเออจนตัวข้างตู้จะร้อยเปอร์เซ็นต์หมดแล้วเนี่ย มันไม่ยอมออกให้ผมจริงเว้ยอัตไตก็ได้ไม่รู้เป็นแน่ <laughs> เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอีเวน <laughs> อย่างแย่ <laughs> เออเอาจนร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคผมนะนั่นคือการเปิดตั๋วฟรีที่ได้มาฟรีๆ อย่างน้อยเราได้ แอล อาร์ ใหม่ครับผมนะ แอล อาร์ Kale and Caulifla ตัวนี้ผมก็อยากได้เหมือนกัน เพราะว่าสาวๆเนาะ <laughs> ไม่ว่ายังไงสาวๆได้มาก็ชื่นใจเยี่ยม คุณเธอความสามารถ stack defense ได้เรื่อยๆด้วย ถือว่าโอเคเยอะ อืม โอเคผมนะ แต่ว่าที่เหลือทำไง ผมไม่อยากจะมานั่งเปิดกาชานี้เรื่อยๆ แต่ติดไกหานนี่อยู่ ไม่ได้แม่งสักทีเนี่ย ไม่รู้ทำเปิดจนไม่รู้เดี๋ยวขอไปดูกัน คือก็อย่างผมบอกไปผมนะ ก่อนหกปีมา ผม พันหนึ่งตอนนี้เหรียญแดงเท่าไหร่แล้ว ไอ้ไม่ถึงพันสามแล้ว โอเคไม่ได้เวอร์ขนาดนั้น ก็คำนวณไปดิผมเปิดไปกี่ multi คือเบจิต้าที่ผมเปิดแค่ rotation เดียวเลยนะ เออ ก็คือ วนหนึ่งรอบแล้วก็เลิกเปิดเลย ก็เท่ากับว่าสาม multi ใช่ไหม ก็คือสามสิบเหรียญแดง เอ๊ะหรือว่าตอนนั้นมันยังให้เหรียญแดงไม่ถึงสิบ นอกนั้นเปิดแต่โคคูครับผมนะ จนเหรียญตูจะเพิ่มมาสามร้อยยังไม่ได้แม่งสักที แล้วเหรียญแดงผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าผมจะเอาตัวไหนเดี๋ยวขอดูก่อน ผมอาจจะเอาอัตราเห็นแกได้เอ่อไอ อี ซี เอ ผมว่ามันเก่งมากเลย <laughs> ผมได้แม่งมาแค่ตัวเดียวมัน แลดูโกงมาก ผมอาจจะเอาเส้นทางเพิ่มหรือไม่ก็ แอล อาร์ เบโตแดงนั่นก็เก่งเหมือนกัน ค่อยว่ากันอีกที ไม่งั้นก็เอาสาวๆเคฟ้าแดง <laughs> โอเควันนั้นคือการเปิดตั๋วฟรีที่เขาแจกมาก็ได้ แอล อาร์ แล้วก็ rate drop ค่อนข้างจะโอเค ก็อาจจะถือว่าประสบความสำเร็จก็ได้มั้งใครชอบคลิปนี้ดูกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะสวัสดีก็ goodbye หน่อย good night.